เช่นสมมติจะแก้พรบพรรคการเมืองเกี่ยวกับเรื่องโทษยุบพรรค อันนี้ก็ต้องถูกเสนอเข้าไปแล้วก็500สสกับ200สวมานั่งรวมกันเป็น700คนถ้าจะผ่านได้ก็ต้องเกินกึ่งหนึ่งก็คือถ้าทุกคนมาครบก็คือต้องได้เสียงเกิน350นะครับถ้าเป็นกฎหมายระดับพรบทั่วไปมันก็จะเป็นในลักษณะของการที่ว่าสสหรือว่าสภาผู้แทนผ่านมาก่อนแล้วก็จะไปที่สวให้มากลั่นกรองมาเช็คดูว่ามีตรงไหนที่มันตกหล่นไปหรือเปล่าถ้ามีตรงไหนตกหล่นและสวมีมติว่าจะแก้ไขก็จะถูกส่งกลับมาที่สภาผู้แทนนะครับอันนี้คือในเรื่องของกฎหมาย อันที่3ก็คืออำนาจในการตรวจสอบฝ่ายบริหาร คือรัฐธรรมนูญนี้ก็ถูกเขียนในลักษณะที่คาดหวังให้สวเนี่ย ตรวจสอบฝ่ายบริหารทุกฝ่ายอย่างเข้มข้นด้วยมาตรฐานเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกในการตั้งกระทู้ก็ดีกลไกในการเปิดอภิปรายทั่วไปก็เป็นอีกกลไกหนึ่งที่สวสามารถทำได้นะครับส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการเลือกคนที่จะมาอยู่ในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือว่ามาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็มาอยู่ในองค์กรอิสระอันนี้ก็เป็น4อำนาจหลักๆ ของสมาชิกวุฒิสภา
เอาเป็นว่าท่านถ้าได้เป็นสวท่านยกมือได้แน่นอนนะครับไม่ว่าเราจะจบการศึกษาอะไรมาก็สามารถทำได้ครับ
สมัครมี
ที่พูดไปเมื่อกี้นะคะหมายคือกำลังจะหมายความถึงว่าเราอะคาดหวังคุณภาพสวในที่จะเลือกตรงนี้เราจะคาดหวังคุณภาพได้กี่ ได้มากน้อยเท่าไหนในเมื่อมันไม่ได้มี
ครับ พี่เขาถามว่าแล้วเราจะคาดหวังคุณภาพสวรอบนี้ได้ไหมไม่ได้ครับ
ใช่ไง
นอกจากท่านจะช่วยกันไปโหวตคนที่ท่านเห็นว่าเขาโอเคแต่ถ้าท่านนอนอยู่บ้านเฉยๆอ่ะไม่รู้เลยว่ากระบวนการนี้จะปั๊มสวแบบไหนออกมาให้เราครับผม
เพราะมันไม่ได้มีว่าคุณต้องจบอะไรมาคุณต้องอะไรอย่างนี้
มันมีคุณสมบัติเรื่องวุฒิไหม
วุฒิไม่มีครับวุฒิจบอะไรมาก็สมัครได้ไม่จบก็สมัครได้ครับผม
ไม่มีเนาะก็คือไปสมัครได้
ไม่ทำงานเลยก็สมัครอื่นๆได้
คือเราก็ถ้างั้นถ้ากลับมาถ้าเชื่อมโยงที่คุณยิ่งชีพตอบมันก็สมมติเราเชื่อมโยงกับสภาผู้แทน เนาะสภาผู้แทนเนี่ยแน่นอนเราก็อยากจะได้สสที่สามารถเป็นตัวแทนของประชาชนได้ไปผลักดันการเปลี่ยนแปลงออกกฎหมายที่มันเป็นประโยชน์ต่อประเทศได้ถ้าเราอยากจะมีผู้แทนที่มีคุณภาพที่ดีเราก็ต้องเชิญชวนประชาชนทั่วประเทศไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆเพื่อไปเลือกคนที่ประชาชนมองว่าน่าจะมีคุณสมบัติพร้อมที่สุดน่าจะทำงานได้ดีที่สุดดังนั้นเนี่ยเราก็เอาหลักคิดนั้นเนี่ยมาใช้กับกระบวนการคัดเลือกสวเหมือนกันเพียงแต่ว่ากระบวนการคัดเลือกสวมันถูกออกแบบมาที่ไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถเดินเข้าคูหาแล้วก็เลือกได้เลยแต่มันต้องสมัครก่อนถึงจะมีสิทธิ์ในการคัดเลือกก็เลยคุณยิ่งชีพก็เลยมองว่าถ้าเราอยากได้สวที่ เป็นคนที่ประชาชนยอมรับว่ามีคุณสมบัติพร้อมเนี่ยก็ต้องเชิญคนไปสมัครเยอะๆเพื่อที่ว่าคนที่มีสิทธิ์ในการเลือกสวเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้น ยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็น่าจะยิ่งดี
ทุกคนคะอยู่เขตมีนบุรีนะคะใครอยากเลือกเลือกได้นะไม่ได้จบนะเรียนหนังสือมานะคะ
ครับผม สมัครก่อนสมัครก่อนนะ
เรียนหนังสือมานะ
โอเค ครับเห็นพี่เขายกมือ
มาวิ่งเล่นค่ะ
ครับเชิญ
ครับ
หาเสียงก่อน
พร้อมสมัครแล้วใช่ไหม
อุ้ยพร้อมมาตั้งน
โอเคครับผม
ครับแต่ว่าอย่างที่ผมขอนิดนึงครับเพราะว่าเราคุยกันตอนแรกเนาะ <laughs> ว่าใครที่มีความประสงค์อยากจะสมัครเนี่ยขอว่าอย่าเพิ่งแสดงเจตจำนงผ่านไลฟ์ตรงนี้เนาะเพราะว่าท้ายสุดแล้วช่องทางนี้มันถูกเผยแพร่ผ่านไลฟ์ของพรรคก้าวไกลเดี๋ยวมันจะถูกตีความว่าพรรคมีการให้พื้นที่กับผู้สมัครบางคน
ครับ อ๋อ ครับ
ที่ได้เปรียบคนอื่นครับ
ซึ่งพรรคต้องไม่สนับสนุนใครนะ
ใช่ใช่ใช่
ท่านทราบนะท่านสส
ใช่ใช่ใช่
ครับผม ครับ
อ๋อถอนค่ะผู้เล่นค่ะเมื่อกี้นี้
เข้าใจว่าพี่พูดเล่นเข้าใจว่าพี่พูดเล่นครับแต่ว่าผมถามไว้ก่อนเพราะว่าไม่แน่ใจว่าอันนี้
ครับครับ
ไม่ถามไม่สมัคร
โอเคโอเคโอเคครับครับ
สมัครดีสมัครได้นะฮะแต่ว่าอย่า
สมัครได้แต่ว่าแค่
เพราะต้องการจะทำลายไอ้กฎกกตข้อนี้ซึ่งเป็นกฎกกตเผด็จการ
มาหาเสียงตรงนี้
อดีตนะครับอดีตผู้
เพราะฉะนั้นเราอย่าใช้คำว่าเลือกตั้งสวกับกระบวนการที่จะเกิดขึ้นเด็ดขาดเนาะมันไม่ใช่การเลือกตั้งนะครับแต่มันเป็นกระบวนการคัดเลือกกันเองระหว่างผู้สมัครแน่นอนยิ่งผู้สมัครเยอะก็จะมีคนเข้ามีส่วนร่วมเยอะแต่มันไม่ใช่การเลือกตั้งนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าอยากให้ทุกคนนั้นตระหนักถึงตรงนี้นะครับว่า ในภาพใหญ่เนี่ยไม่ว่ากระบวนการรอบนี้จะออกมายังไงเนี่ยต้องยอมรับว่าโครงสร้างอำนาจที่มาของสวชุดนี้เนี่ยยังไม่ได้มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่ว่าจะผ่านการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ดีหรือการแก้ไขรายมาตราก็ดีเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องมาทบทวนเรื่องของวุฒิสภาตรงนี้นะบางคนแน่นอนอาจจะเสนอไปเลยว่าจำเป็นหรือไม่ที่ต้องมีวุฒิสภาตั้งแต่ต้นแต่หากมีเนี่ยผมคิดว่าเราเดินหน้าต่อด้วยโครงสร้างอำนาจที่มาแบบนี้ไม่ได้นะครับ ข้อสังเกตที่2เนี่ยที่ผมว่าน่าสนใจก็คือว่า ถึงแม้เราพยายามจะจินตนาการว่าคนเขียนเขาต้องการอะไร และเราเห็นว่าเจตนาของคนเขียนเนี่ยอาจจะต้องการคนที่หรือว่าสวที่มันมีความเชี่ยวชาญเฉพาะกลุ่มอาชีพมาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยผมก็เกรงว่าออกแบบแบบนี้เนี่ยจะไม่ได้สวตรงกับตามเป้าหมายหรือเจตนาที่เขาวางไว้นะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าขั้นตอนหลายอย่างเนี่ยมันเป็นการออกแบบที่ไม่น่าจะนำไปสู่กระบวนการคัดเลือกที่ได้คนที่มีความเชี่ยวชาญในอาชีพนั้นที่สุดขึ้นมาดำรงตำแหน่งนะครับอย่างเช่นอย่างแรกถ้าคุณต้องการคนที่มันมีความเชี่ยวชาญในระดับในกลุ่มอาชีพใดกลุ่มอาชีพหนึ่งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคนที่เป็นที่ยอมรับของกลุ่มอาชีพนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเป็นที่ยอมรับของคนในอาชีพนั้นทั่วประเทศไม่ได้จำกัดอยู่แค่อำเภอใดอำเภอหนึ่งหรือจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเช่นสมมติว่าคุณต้องการสวกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นที่ยอมรับในแวดวงวิทยาศาสตร์เนี่ยคนคนนั้นก็มักจะเป็นที่ยอมรับของคนที่ทำงานด้านวิทยาศาสตร์ทั่วประเทศแต่พอคุณวางกระบวนการคัดเลือกให้มันต้องเริ่มต้นจากอำเภอก่อนและมาจังหวัดและไปประเทศเนี่ย ไอ้การคัดเลือกในระดับอำเภอเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่าคนที่ได้เปรียบเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือเป็นที่ยอมรับระดับประเทศแต่เป็นคนที่ดันบังเอิญมีเครือข่ายในพื้นที่หรือว่ามีเพื่อนในพื้นที่จำนวนมากที่สามารถมาสมัครเป็นจำนวนมากแล้วก็เลือกเขาเข้ามาได้ถึงแม้เขาอาจจะมีความเชี่ยวชาญหรือเป็นที่ยอมรับระดับประเทศน้อยกว่าผู้สมัครอีกคนหนึ่งก็ตามนะครับแล้วก็อีกมิติหนึ่งก็คือว่าพอต้องมีการเลือกไขว้นะครับมันก็จะทำให้เนี่ยแน่นอนกลุ่มอาชีพหนึ่งหรือว่าผู้สมัครในกลุ่มอาชีพหนึ่งก็อาจจะไม่ได้รับรู้ว่าใครในกลุ่มอาชีพอื่นเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเป็นที่ยอมรับในแวดวงนั้นมากที่สุดดังนั้นสิ่งที่ผมพยายามจะชี้เห็นก็คือว่าถึงแม้คุณพยายามจะคิดว่าเจตนาของผู้ร่างเนี่ยต้องการคนที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละกลุ่มอาชีพมาเป็นสวเนี่ย มันก็ดูแล้วไม่น่าจะเป็นกระบวนการที่นำไปสู่เป้าหมายนั้นได้ ข้อสังเกตที่ 3 ที่ผมมีนะครับหลายคนถามคือเรื่องบล็อกโหวตนะครับว่า มันจะนำไปสู่ปรากฏการณ์ที่ว่าสมมุติว่าผมจะสมัครสวนะครับผมก็ต้องพยายามเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะมีเงินเยอะใช่ไหมครับในมุมนึงโอเคต้องจ่าย 2,500 บาทผมอยู่แล้วแต่เกิดสมมติผม เนี่ยสร้างเครือข่ายในพื้นที่แล้วก็ระดมคนไปสมัครเยอะๆเนี่ยเพื่อมีวัตถุประสงค์เดียวคือมาเลือกผมเนี่ยจะทำให้ผมสามารถแฮกระบบแบบนี้ได้ไหมนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าดูแล้วมันก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดอย่างนั้นเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จากที่เคยสอบถามทางกกตในกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเขาก็ยอมรับว่านี้ก็เป็นความเสี่ยงที่มันอาจจะมีอยู่นะครับแต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าคิดต่อนะก็คือว่าคนที่ออกแบบระบบนี้เขาไม่คิดเลยเหรอว่ามันอาจจะนำไปสู่ระบบการบล็อกโหวตนะครับในมุมมองของผมเนี่ย ฟังกระบวนการทั้งหมดที่พี่เต๋าพูดเมื่อสักครู่เนี่ยคือ ระบบนี้มันเหมือนกับถูกออกแบบมาโดยยอมรับไปแล้วว่ามันมีการบล็อกโหวตแน่นอนเพราะอะไรนะครับ ถ้าจำได้ในแต่ละระดับใช่ไหมครับเวลาคุณสมัครไปแล้วเนี่ยคุณจะมีสิทธิ์2สิทธิ์ ก็คือ เลือกผู้สมัคร ในกลุ่มตัวเองเนี่ยได้ไม่เกิน2คนคือจะเลือก1คนก็ได้หรือ2คนก็ได้ จินตนาการดูคิดหลักเศรษฐศาสตร์ ทฤษฎีเกมนะครับ game theory ถ้าสมมติคุณเป็นคนที่สมัครเข้ามา
เออ ไม่ค่อยเก่งคณิตศาสตร์ช่วยคิดให้หน่อยมา
สมมติผมเป็นคนที่สมัครมาแบบว่าและต้องการจะเป็นสว ถามว่าผมควรจะลงคะแนนยังไงที่ทำให้โอกาสที่ผมจะได้เป็นสวมากที่สุด
รู้ เลือกตัวเองอย่างเดียวไม่ต้องเลือกคนอื่นเลย
ใช่เลือกตัวเองอย่างเดียวไม่ต้องเลือกอย่างเดียวไม่ต้องเลือกคนอื่นนะครับดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่าถ้าคุณออกแบบระบบโดยการคาดการณ์ว่าทุกคนที่สมัครมาเนี่ยสมัครเพื่ออยากจะมาแนะนำตนเองและอยากเป็นสวจริงๆเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ปรากฏการณ์ที่ว่าทุกคนจะคะแนนเท่ากันหมดเลยเพราะว่าทุกคนก็จะเลือกตัวเองคนเดียวและไม่เลือกคนอื่นเลย
หนึ่ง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 
แล้วก็ในที่สุดนำไปสู่การจับฉลากซึ่งผมเชื่อว่าอันนั้นไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ทางผู้คิดระบบนี้เขาคาดว่าจะเกิดขึ้น
อ่า
นั่นแสดงว่าคนคิดระบบนี้เขาต้องคาดการณ์ไว้แล้วว่ามันจะมีปรากฏการณ์ที่คนสมัครเข้ามาไม่ได้เพื่อที่ว่าอยากให้ตัวเองเป็นสวแต่เพื่อมาเลือกคนอื่น ในกลุ่มนั้นเนี่ยเป็นสวนะครับมันหมายว่าระบบนี้มันถูกออกแบบมาโดยการคาดการณ์อยู่แล้วว่ามันอาจจะมีกระบวนการแบบ block voting เกิดขึ้นแล้วก็เหมือนกับยอมรับว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลอยู่นะครับแล้วก็คงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงไม่มีประเทศอื่นที่เขาใช้ระบบแบบนี้
ครับ
ส่วนประเด็นสุดท้ายคือผมมีข้อกังวลในเชิงปฏิบัติอยู่ 3-4 ข้อนี้ถามพี่เป๋าด้วยก็ได้ผมว่าเคยถามกกตมาแล้วเนาะ อันแรกที่ค่อนข้างน่ากังวลเนี่ยคือมี4ข้อข้อที่1คือเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติเนาะเพราะว่าตอนนี้พอสมัครไปปุ๊บเนี่ยเข้าใจว่ามันจะมีเวลาจำกัดอยู่ ไม่กี่วันเนาะที่กกตจะต้องตรวจสอบคุณสมบัติซึ่งอย่างที่บอกคือมันอาจจะมีคนสมัครเป็นระดับหลายแสนคนนะครับซึ่งมันก็ทำให้การไปตรวจสอบว่าคนนี้มีประสบการณ์10 ปีนี้จริงหรือเปล่าตามที่มีการรับรองมาเนี่ยมันเป็นจริงตามที่เขา เขียนมาหรือไม่เนาะแล้วที่มันน่ากังวลคือว่าพอกกตประกาศว่าคนนี้ผ่านการสมัครหรือไม่คือถูกรับรองเป็นผู้สมัครหรือไม่เนี่ยเข้าใจว่าผู้สมัครที่ถูกตัดออกสามารถแย้งได้นะครับยื่นไปที่ศาลฎีกาและศาลฎีกาเนี่ยเขาเขียนว่า คือคนยื่นเนี่ยต้องยื่นภายใน3วันนะครับแล้วก็ ในการพิจารณาคำวินิจฉัยของศาลฎีกาเนี่ยต้องดำเนินการให้เสร็จและให้แล้วเสร็จก่อนวันเลือกไม่น้อยกว่า1วัน นั่นหมายความว่าห่วงเวลาระหว่างที่มีการประกาศรายชื่อผู้สมัครกับห่วงเวลาที่มีการเลือกในระดับอำเภอเนี่ยมันกี่วันนะประมาณ1สัปดาห์2สัปดาห์เท่านั้น
เออใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยจะมีผู้สมัครที่ถูกตัดชื่อออกกี่คนแต่ถ้าสมมติมันมีเยอะและคนไปยื่นเรื่องเยอะเนี่ยแสดงว่าศาลฎีกาจะมีจำนวน ผู้สมัครที่มายื่นเนี่ยที่ถูกตัดออกเนี่ยเยอะมากและต้องตัดสินทุกคดีให้เสร็จภายในเวลาก่อนที่มีการเลือกในระดับอำเภอซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันน่ากังวลในเชิงปฏิบัติเหมือนกันและเขาเขียนว่าถ้าสมมติตัดสินไม่ทันก็คือว่าถูกตัดสิทธิ์ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถึงบอกว่าตอนนี้อำนาจกกต.มีเยอะมากนะครับแล้วก็ผมคิดว่าถ้ากกต.ออกเกณฑ์มาชัดว่าจะใช้เกณฑ์อะไรในการวินิจฉัยว่าใครผ่านคุณสมบัติหรือไม่เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์อันนี้คือข้อกังวลที่1ข้อกังวลที่2ก็คือว่าไอ้เรื่องการแนะนำตัวหรือว่าการถ้าพูดง่ายๆคือการรณรงค์หาเสียงทำได้หรือไม่ได้ขอบเขตเป็นยังไงถ้าเอาช่องทางทางการเนี่ยตอนนี้ผมไปดูใบสมัครแล้วถ้าคุณสมัครสวเนี่ยคุณจะสามารถเขียนแนะนำตัวเองได้ประมาณ5บรรทัดไม่เกิน5บรรทัดเท่านั้นนะครับแต่คำถามที่มันยังไม่ชัดเจนเนาะก็คือว่านอกจากไอ้5บรรทัดที่คุณเขียนเนี่ยมันจะถูกเผยแพร่ให้ใครเมื่อไหร่นะผมเดาว่ามันคงต้องถูกเผยแพร่ให้กับคนที่มีสิทธิ์เลือกในอำเภอของคุณใช่ไหมไม่งั้นมันน่าจะแปลกมากถ้าเกิดว่าผมจะไปเลือกผมเป็นผู้สมัครสวกลุ่มหนึ่งจะไปเลือกอีกกลุ่มหนึ่งแล้วผมไม่เห็นคำแนะนำตัว ของคนที่ผมต้องไปเลือกเลยดังนั้นคาดว่าน่าจะต้องเห็นแต่ไม่รู้จะเห็นก่อนกี่วันมีเวลาศึกษามากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งที่ยังไม่แน่ใจและยังไม่ได้คำตอบชัดเจนก็คือว่าไอ้คำแนะนำตัว5บรรทัดเนี่ยเผยแพร่ต่อสาธารณะไหมอันนี้
เผยแพร่
เผยแพร่กี่วันก่อนนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ รู้เมื่อเพิ่งอ่านเมื่อคืนเลย
โอเค
5 วันหรือเดี๋ยวนะอ่านเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ผมสงสัยเรื่องนี้เหมือนกันผมเพิ่งไปนั่งหาอยู่เมื่อคืน ภายใน5 วันนับตั้งแต่สิ้นสุดการรับสมัครจะประกาศครับ
จะต้องเผยแพร่ตัวคำแนะนำด้วย
ไม่เผยแพร่ชื่อกับเบอร์
เผยแพร่ชื่อ
ชื่อกับเบอร์ไม่เผยแพร่นะ
ที่ผมยังไม่ได้คำตอบก็คือว่าไอ้ตัว5บรรทัดที่แต่ละผู้สมัครแต่ละคนต้องเขียนแนะนำตัวเองเนี่ยเผยแพร่ให้แค่เฉพาะ
ครับ
voter ก็คือผู้สมัครในกลุ่มอื่นที่มีสิทธิ์เลือกคุณ
อ่ะ ครับ
หรือว่าเผยแพร่กับสาธารณะด้วยเพราะว่าทางที่ดีก็ควรจะเผยแพร่สาธารณะมันจะได้ทำให้ประชาชนเห็นว่าผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยสมัครเข้ามาเนี่ยมี เรียกว่าคำแนะนำตัวแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรเนาะ นอกเหนือจากนั้นคำถามคือว่านอกจากไอ้5บรรทัดที่เขียนมาในใบสมัครเนี่ย คุณสามารถแนะนำตัวได้มากกว่านั้นมากน้อยแค่ไหนยังไงสามารถรณรงค์หาเสียงได้หรือไม่อย่างไรแน่นอนไม่ใช่ว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิ์โหวตแต่ว่าคุณสามารถพูดในที่สาธารณะให้เป็นที่รับรู้ของคนจำนวนมากได้หรือไม่ว่าคุณมีประสบการณ์อะไรหรือว่ามีความต้องการอยากจะเข้าไปทำอะไรหากเป็นสมาชิกวุฒิสภาอันเนี้ยก็ยังไม่รับความชัดเจนเพราะว่าในตัวระเบียบหรือว่าในตัวพรปเลยเขียนว่าไอ้เกณฑ์ในการแนะนำตนเองหรือว่ารณรงค์เนี่ยจะขึ้นอยู่กับ ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดซึ่งตอนนี้ประกาศหรือว่าระเบียบที่เกี่ยวข้องกับนั้นก็ยังไม่ออกมาเนาะอันนี้ก็คือ ความคลุมเครือข้อที่2ในเชิงปฏิบัติเรื่องการรณรงค์แนะนำตัว ข้อที่3ก็พี่เป๋าพูดไปแล้วคือเรื่องการสังเกตการณ์คือตอนนี้ชัดเจนมากว่าไม่ให้ประชาชนทั่วไปไปสังเกตการณ์ได้แต่ว่ามีห้อยไว้นิดนึงในมาตรา37บอกว่า คนผู้ซึ่งได้รับอนุญาตจากกรรมการสามารถไปสังเกตการณ์ได้ อันนี้ก็น่าสนใจว่า อาจจะเป็นคำถามที่เราถามกกตวันที่เข้ามากรรมาธิการพัฒนาการเมืองว่าจะเปิดพื้นที่ให้มีผู้สังเกตการณ์อิสระ อาจจะเป็นภาคประชาสังคมที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยไปสังเกตการณ์ได้ไหมอันนี้ผมว่ามันก็จะทำให้แต่ละคนมั่นใจมากขึ้น ว่าไอ้กระบวนการที่มันเกิดขึ้นในทุกอำเภอเนี่ยมันมีความโปร่งใสและก็ตรงไปตรงมา ส่วนสุดท้ายอันนี้คือข้อมูลสุดท้ายในเชิงปฏิบัติ คือเรื่องการประกาศผลนะครับผมอ่านให้ฟังข้อ 154 ก็เขียนแบบนี้ เมื่อคณะกรรมการได้รับประกาศผลการนับคะแนนตามข้อ 153 แล้ว ให้รอไว้ไม่น้อยกว่า 5 วัน เมื่อพ้นกำหนดเวลาดังกล่าว ถ้าคณะกรรมการเห็นว่าการเลือกเป็นไปโดยถูกต้องสุจริตและเที่ยงธรรม ให้คณะกรรมการประกาศผลการเลือกตั้งตามข้อ 153 ในราชกิจจานุเบกษา คำ keyword สำคัญคือ ถ้าคณะกรรมการเห็นว่าการเลือกเป็นไปโดยถูกต้องสุจริตและเที่ยงธรรมถึงประกาศผลได้ คำถามก็คือว่าสมมติเราผ่านกระบวนการที่ซับซ้อนแบบนี้ และเกิดมีข้อร้องเรียนเยอะมาก แล้วมันมีข้อครหาว่าการเลือกที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไปโดยถูกต้องสุจริตและเที่ยงธรรมหรือไม่เนี่ย มันมีความเสี่ยงไหมว่ากลายเป็นว่าการประกาศผลว่าใครได้รับเลือกเป็นสวเนี่ยมันจะถูก delay หรือถูกยื้อเวลาออกไป และพอถูกยื้อเวลาออกไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น สว 250 คนชุดปัจจุบันก็ยังคงดำรงตำแหน่งและก็ปฏิบัติหน้าที่รักษาการต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยภายใต้ความซับซ้อนของกระบวนการที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันนะครับ ว่ากกตต้องดำเนินการให้มันเรียบร้อย เพราะว่าถ้าเกิดดำเนินการไม่เรียบร้อย ข้อร้องเรียนเยอะเข้ามาความโปร่งใสไม่มีเนี่ยมันก็จะทำให้การประกาศผลเนี่ยมันอาจจะถูกยื้อออกไปได้ แล้วก็จะทำให้สวชุดปัจจุบันซึ่งเราก็รู้ว่ามาจากการแต่งตั้งของคสชเนี่ยยังคงดำรงตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้โดยไม่มีกำหนดนะครับ อันนี้ก็เป็น 4 ข้อสังเกตที่ผมมีเนาะทวนก็คือ 1 คืออย่าลืมว่าสวชุดใหม่นี้อำนาจที่มาก็ยังไม่ได้สอดคล้องกันตามหลักประชาธิปไตยสากล ข้อที่ 2 ก็คือว่า กระบวนการทั้งหมดเนี่ยก็ดูแล้วไม่น่าจะนำมาซึ่งสวที่อาจจะมีความเชี่ยวชาญในสาขาอาชีพนั้นตามเจตนาของรัฐธรรมนูญจริงๆ ยกเว้นเราสามารถระดมคนไปสมัครจำนวนมาก ได้จริงๆนะครับ อันที่ 3 ก็คือเรื่องของข้อกังวลเรื่องบล็อกโหวตและก็อันที่ 4 คือข้อกังวลเกี่ยวกับความคลุมเครือ ในกระบวนการในภาคปฏิบัตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำตัวการประกาศผล การสังเกตการเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็น 4 ประเด็นที่อยากจะชวนทุกคนจับตาดูครับ มีอะไรเสริมไหม
อย่างตอนเลือกสสเขาก็ไม่ได้